ผมตกเก่าครับผมเนาะปู
ยืนยันตัวเดิมมันนั่นแหละ
นี่ครับผม592ครับผมนี่ บนมี39ล่างมี38
นั่นแหละตัวนี้ แต่ว่ามันหนึ่งมาเกี่ยวกับตัวนี้นี่เสือ
มาปู29ตี
แต่ว่าเด็กหน่อยเขามา ผูกแขนเขาเคยมาผูกแขนน้ำมันพระอยู่นะ
ครับผม
เขาสีใส่ตัวนี้เหล็กลังเด็กหน่อย
มันมาปู
เลขบนเขาเป็นมาสีใส่ตัวนี้
29ดิบน4ใช่ 29
เด็กหน่อยว่าท่านได้เป็นเลย
อ๋อบน4ใช่ 29
บอกซี่ยังไงมันก็สีใส่แต่ตัวนี้
ครับผมปู
นี่ว่าท่านกับนี่ ก็สีแนวนั้นบ่
<laughs>
การเขาสังเกตบางดีตัวนี้นี่
ครับ
มันสิเกี่ยวมันบ่
ครับผม
มันสิเกี่ยวกับความฝันกับเลขตัวที่มันสิออกมันสิเกี่ยว
ครับ
มันเป็นมาตรงกับตัวนี้เนาะ
92 ครับผมปู
แบบ71นี่มันบ่ล่ะเขาก็เกี่ยวแต่1771
ครับผม
1771อยู่นี่มันบ่
ครับ
นี่มันจะเกี่ยวกับตัวนี้ เขาก็มาเน้นใส่ตัวนี้มันมาเน้นตัวนี้มันบ่ล่ะ
29 ครับผมปู นี่เนาะครับเนาะ ปูก็หาซื้อบ่มีเหรอปูบ้านอยู่บ้านนี่
มันเบิดละ
นั่นบ่
บ่ขายละ
บ่ขายแล้ว เลขปูบ่ขายเลย
ตัวนี้ก็บ่ขายเลย
มันกินแล้วเขาก็ขายอยู่บ้านเนาะ
2992
เบิดบ้านเนาะซื้อตัวเลขเพื่อปูผู้เดียวเนาะ
ตัวนี้ยังเต็มที่แรกนี่ตัวนี้ เนี่ยปล่อย 38เนาะที่แรกเนาะ
ผู้ละ 5,000ผู้ละหมื่นผู้ละหนูกับดินหมดตัว
ครับผม
38เม็ดเดียวมันก็จะอันเลยก็จะปิดเลยนะ
ก็คือว่าออกเลขปูตี ออกเราเลขปูนี่นะครับถือบนบ้านนะปูเนาะออกเลขปูเนี่ย
บ่ถือแต่เสาหัว
<laughs> ออกเลขปูนี่
กับเสาไฟกันมันออกอยู่ในนี่อันที่เห็นนี่
นั่นว่าปู มือถือเสาหัวเดียวออกมานี่
บ่ถือแต่เสาไฟ กับเสาหัว
<laughs> ผมมันแล้วยังมาซื้อที่บาทเดียว
เขาเสียหลาย
เขาเบิ่งอันประหัดเขาก็เบิ่งมันเอฟซีประหัดเขาก็ว่า
จนเจ้ามือก็จะว่าขายแล้ว เขาจะปิดก็หลายหมื่นแล้ว
ปูอันเป็นปล่อยเปลือกอันปูเพราะว่าเขาก็พวกกันอยู่เพราะแบบนั้น
ครับผม
ที่แรกกัน มาอันตัวนี้ก็มาอันตัวนี้มันก็ตัวนี้บ่ขายละ
เบิ่งดีเด้อเขาประหัดผู้ใดก็เบิ่ง
อ๋ออัน38 39ที่ครับผมแล้วก็29
นั่น มาได้
นี่ชื่อเด็กปูเนี่ย19 29 39
แม่น ก็จะเศร้าขายละ
เข้าขายแล้ว ป้า
แนวรอบหนึ่งก็มาเน้นแต่ตัวนี้เนาะ
ครับผม
เขาก็มาเน้นสุดๆแต่ตัวนี้ มันก็มาฝันเกี่ยวกับตัวนี้เนี่ย
นี่นะครับเนาะ
เลยอันเลยบ้านี่
เลขปู
นี่กับ 38 38อันแต่ที่แรกแล้ว
แถวบ้านนี่ครับผมไม่มีขายเลยครับผมเลขปู
รวมมันอันไม่เบิดมันบ่ขายมันเอาไปแต่ของผู้
เขา จะ
นี่นะครับผมเนาะ
ขาย
รับละ
แคปหน้าจอครับผมโค้งสุดท้ายแล้วครับผมนี่มือสุดท้ายแล้ว ตามนี้ครับผมเนาะอันนี้หา92เลขฝันปูครับผมนี่ แต่ว่าเน้นปูก็มี38ล่าง39บนครับผม
มีแต่เน้นสมันละ
แล้วก็เน้น
ตัวนี้
เต็มชุดมันก็มี
ก็เต็มชุดมันก็เน้น
นี่ครับผมเต็มชุดบนนะครับเนาะ14 19 24 29 34 39เน้น19 29 39สุดท้ายเน้น39เม็ดเดียว